บันทึกรักมือปราบมารตอนที่81สิ่งที่ต้องการ เซียงซู่ใช้เพียงความสามารถของตัวเองข่มขู่ฟูเจียนรวบรวมทหารเรือนแสนปิดล้อมเมืองลั่วหยางพระราชาเซียวโซรินกับประมุขใหญ่สือโมกุลได้ส่งผู้ส่งสารมายังพระราชวังขอเข้าร่วมการเจรจาในวันเทศกาลตวนอู เฮ่อเหลียนซวงเอ่ยเจ้าท่านคือประมุขใหญ่หรือ ยามนี้ข้าไม่ใช่แล้วเซียงซู่ปฏิเสธสาเหตุที่พวกเขามาที่นี่เป็นเพราะพวกตัวประหลาดที่เจ้าหัวแข็งฝ่าบาทของพวกเจ้าเลี้ยงเอาไว้แค่สู้กับคนเป็นก็น่าเบื่อหน่ายแล้วยังต้องไล่เข่นฆ่าคนตายอีกกลับไปบอกเขาว่าไม่ต้องกังวลไปยอมเผากองทำลายกองทัพผีดิบคือทางออกที่ดีที่สุดแต่หากไม่ยินยอมวันมะรืนพวกเราค่อยมาคุยเงื่อนไขกันกระทั่งเฮ่อเหลียนซวงเร่งรุดกลับไปรายงานฟูเจียนอย่างร้อนอกร้อนใจในสุดเฉินเซียงคิดได้ว่าแล้วนี่คือสถานการณ์แบบใด ชาวฉินชาวจิ้นเซียนเป่ยพันธมิตรซื่อเล่อเกาโกหรีทหารรับจ้างในเมืองเฝิงเซียนจินรวมทั้งมือปราบมาร ขุมอำนาจทั้งเจ็ดมารวมตัวกันณที่นี่เวลานี้กลายเป็นการเจรจาอันยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงหลายร้อยปีของแผ่นดินเซินโจวถ้าหากสุดท้ายตกลงกันไปได้ต้องเปิดสงครามก็คงกลายเป็นศึกตะลุมบอนครั้งมโหฬาร ฟูเจียนฝากมาถามเจ้าว่ายายต้องทำเช่นนี้ด้วยครั้งนี้มู่หลงชงเป็นผู้มาเชิญด้วยตนเองในเมื่อซิงโซ่ไม่คิดปิดบังฐานะของตนฟูเจียนจึงอาจปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นทูตธรรมดาผู้หนึ่งได้ก็ไม่ทำไมซิงซู่ตอบกลับราบเรียบข้าชอบเช่นนี้เจ้าเฉินซิงเองก็ตกใจไม่น้อยจะต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เชียวหรือ ซิงซู่ไม่ตอบคำเฉินซิงเพียงหันไปเอ่ยกับมู่หลงชงซึ่งเป็นผู้มาเชิญเขาเป็นรายที่สอง พระราชาเซียวโซหลินกับซือโหมกุนเล่า พวกเขาไม่คิดจะเข้าเมืองมู่หลงชงเอ่ยเจอกันทีเดียวยามเจรจาตอนเที่ยงวันมะเรินแต่ว่าฟูเจียนอยากคุยกับเจ้าเป็นการส่วนตัวก่อนข้าไม่คุยซิงสู้ปฏิเสธข้าไม่มีอะไรต้องคุยกับเจ้าหัวแข็งอีกจะรำลึกความหลังก็รำลึกไปแล้วเมื่อ2 ปีก่อนทางสายนี้เป็นเขาตัดสินใจเลือกเอง เฉินซิงถามพี่หญิงของเจ้าเล่ามู่หลงชงตอบนางไม่ปรากฏตัว มู่หลงชงไม่พบร่องรอยของหวังจื่อเยี่ยในขณะเดียวกันเฟิงเซียนจินก็ส่งสายลับไปละแวกภูเขาหลงเหมินคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของทัพผีดิบในช่องเขาอย่างใกล้ชิด เมื่อมู่หลงชงเชิญเซี่ยงซู่ไม่สำเร็จจึงทำได้เพียงกลับไปรายงาน เฉินซิงเริ่มคาดเดากับเซี่ยอันว่าเวลานี้ฟูเจียนกำลังคิดสิ่งใดว่าวางแผนใดอยู่เขาจะส่งคนมาเจแจ้งนครฉางอันระดมกำลังทัพมาช่วยหรือจะรอเผชิญหน้าด้วยท่าทีสบายๆเหมือนที่ผ่านมา เมื่อคืนไม่มีคนส่งสารออกนอกเมืองเฟิงเซียนจินเอ่ยเซี่ยอันหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกเอ่ยขึ้นที่นี่เป็นดินแดนของฉินแท้ๆเหตุใดดูเหมือนพวกเรากลายเป็นเจ้าบ้านไปแล้วเฟิงเซียนจินตอบแต่ไหนแต่ไร เมืองลั่วหยางไม่เคยตกอยู่ในมือของฟูเจียนอย่างแท้จริงผู้มีอำนาจสุดในเมืองยังคงเป็นชาวฮั่นและเซียนเป่ยเจ้าจะรู้สึกเช่นนั้นก็ไม่แปลก นับแต่ฟูเจียนสั่งการให้หวังเมิ่งเข้ายึดเมืองลั่วหยางในคราวนั้นเวลาผ่านมาเพียงแค่12ปีก่อนหน้านี้เมืองลั่วหยางเคยเป็นเมืองในปกครองของตระกูลมู่หลงชาวเซียนเป่ยหากย้อนขึ้นไปอีกก็เคยเป็นดินแดนของแคว้นจิ้นการควบคุมดินแดนจงหยวนอย่างเบ็ดเสร็จภายในเวลาสั้นๆเพียง12ปีนั้นเป็นไปได้ยากแต่แม้นเป็นเช่นนี้ฟูเจียนก็ยังคงแสดงเห็นถึงความกล้าหาญเหนือผู้ใดนำทหารติดตามมาร่วมเจรจาเพียง 20,000 นายซึ่งผลลัพธ์ของการประเมินศัตรูต่ำเกินไปก็คือถูกเซี่ยงซู่ปิดล้อมภายในครั้งเดียว หลังจากเซี่ยงซู่จัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นเขายังเหลือเส้นทางฝั่งตะวันตกให้ผู้ส่งสารฟูเจียนใช้ออกจากเมืองแสดงเจตนาชัดเจนว่าหากเจ้าไม่อยากเจรจาก็กลับไปได้ข้าไม่ขัดขวางแน่นอนว่าพวกเขาคาดการถูกที่ว่าฟูเจียนไม่ยอมหลบหนีไม่เช่นนั้นในภายหลังคนทั้งใต้หล้าอาจเยาะเย้ยเอาได้เฉินซิงมีลางสังหรณ์อย่างแรงกล้าว่าขณะนี้หวังจือเยี่ยต้องอยู่ข้างกายฟูเจียนเป็นแน่ บางทีในสายตาของฟูเจียนไม่ว่าชาวเกาโกหลีหรือพันธมิตรซื่อเล่อล้วนเป็นแค่มดปลวกในมือเขาถือครองทัพผีดิบถึง300,000 ตนหากจะเป็นขึ้นมาก็เพียงปลดปล่อยผีดิบทั้งหมดจากภูเขาหลงเหมินเท่านี้เมืองลู่หยางก็ย่อมราบเป็นหน้ากลอง ยามกลางดึกของวันที่4 เดือน 5การเจรจาวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นเช่นนี้เซี่ยอันปิดการประชุมเตรียมการครั้งสุดท้าย ศิษย์น้องจะต้องอยู่ข้างกายเทพนักรบตลอดเวลาห้ามออกห่างแม้แต่ก้าวเดียวจะกระชากหวังเจียเยี่ยออกมาทำศึกตัดสินได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้ว นี่เป็นหน้าที่ของคนทั้งแผ่นดินไม่ใช่เพียงแค่พวกเราเซี่ยงสู้เอ่ยเสียงเคร่มไม่เช่นนั้นข้าจะเรียกพวกเขามาได้อย่างไรเฉินซิงเข้าใจดีว่าการเจรจาวันในวันพรุ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวพันแค่ชีวิตของพวกเขาทว่ามันยังเป็นการกำหนดอนาคตของแผ่นดินเซินโจวเขาจึงพยักหน้าเอ่ยดาวชันษาจะคุ้มครองพวกเราข้าคิดว่าดาวชันษาอาจอยู่มาก็เพื่อเวลานี้ เขายังเหลือเวลาอีกปีกว่าเดิมทีเฉินซิงรู้สึกว่าบางทีนี่อาจยังไม่ใช่สงครามครั้งสุดท้ายในใจจึงนึกกังวลแต่ตอนนี้มาใกล้ครวนดูแล้ว1 ปีที่เหลือนี้อาจเป็นโชคสวรรค์ประทานมาก็เป็นได้ หากเป็นแบบนั้นจะมีความสุขขนาดไหนกันจากตอนแรกที่เขาเคยก้มหน้ายอมรับชะตากรรมทว่าทุกอย่างกลับค่อยๆดำเนินมาถึงจุดนี้โดยไม่รู้ตัวเป็นเพราะเซี่ยงซู่ช่วยเปลี่ยนแปลงราวกับได้หว่านเมล็ดพันธุ์ที่ชื่อว่าความหวังลงในก้นบึ้งหัวใจของเขา บางทีข้าอาจเอาชนะพวกเขาได้บางทีพวกเราอาจไม่จำเป็นต้องเดินไปถึงขั้นนั้น หรือบางทีในวันที่เขาอายุครบ20 ปีบริบูรณ์อาจมีสิ่งใดเกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ เฉินซิงหยัดกายลุกขึ้นเงียบๆก่อนนี้เขาคิดอาศัยกำลังของแคว้นจิ้นมากดดันฟูเจียน และหาโอกาสบีบหวังจือเยี่ยออกมาสู้กันแต่คิดไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายจะมีคนมาร่วมมากมายถึงเพียงนี้ ทว่าการดึงขั้วอำนาจหลายฝ่ายเข้ามาผสมโรงโดยมีสัญญาณเตือนล่วงหน้าท่ามกลางความขัดแย้งที่ไม่ร่วงรู้ผลลัพธ์เช่นนี้หากล้มเหลวสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญย่อมหนักหนาสาหัสกว่าเดิมมาก แต่เซียงซู่พูดถูกนี่เป็นวิกฤตของผู้คนทั้งแผ่นดินเซินโจวไม่ได้มีแค่พวกเขาต้องแบกรับภาระนี้ เฉินซิงหันมองเซี่ยงซู่เวลาเดียวกันเซี่ยงซู่ก็หันมองเขา ยามทั้งสองสบสายตากันเฉินซิงคล้ายเข้าใจอะไรบางอย่างก็พลันกล่าวว่าข้าขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ ดื่มสักหน่อยดีหรือไม่เฟิงเซียนจินหยิบสุรามาแบ่งให้เซี่ยอันกับเซี่ยงซู่ เซี่ยงซู่หมุนคิ้วจับจ้องทิศทางเฉินซิงจากไปราวกับกำลังครุ่นคิดสิ่งใดคืนนี้เป็นคืนสำคัญต้องระวังตัวให้ดีไม่เช่นนั้นหากเฉินซิงถูกจับตัวไปอีกพรุ่งนี้ก็ต้องคิดจะทำอะไรแล้ว ข้าไม่เป็นไรเซี่ยอันมองออกว่าเซี่ยงซู่กังวลใจจึงเอ่ยเซียวซานจะอยู่เป็นเพื่อนเขาเอง ไม่เป็นไรเซี่ยอันมองออกว่าเซี่ยงซู่กังวลใจจึงเอ่ยเซียวซานจะอยู่เป็นเพื่อนเขาเองเฟิงเซียนจินฉีกยิ้มเศร้าในใต้หล้านี้เซี่ยงซู่ล่ะข้าละยอมเจ้าจริงๆเซี่ยงซู่หยิบจอกสุราขึ้นมาจิบแล้ววางลงเงียบขรึมไม่พูดจา เฟิงเซียนจินเอ่ยขึ้นว่าเรียกชาวเกาหลีและชาวนอกด่านในแดนซื่อเล่อมาสละทรัพย์สินทั้งหมดเพียงเพื่อช่วยชีวิตคนคนเดียวหรือเซี่ยอันแย้มยิ้มแต่ว่าไม่เอ่ยคำเริ่มจับระเบียบแผนที่และข้อมูลบนโต๊ะ ซึ่งคู่ยังคงไม่เอ่ยสิ่งใดเซี่ยอันกล่าวตอบ ใครบ้างที่ยามเยาว์ไม่เคยมีความปรารถนาเช่นนี้เฟิงเซียนจินคว้ากาสุราลุกขึ้นและเดินจากไป เซี่ยอันจะคิดว่าเรื่องราววันพรุ่งนี้จะสำเร็จหรือไม่จู่ๆเซี่ยงซู่ก็ถามขึ้นตอบยากเซี่ยอันพูด มีโอกาสชนะ6ส่วนหวังจือเยี่ยคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเราและเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดเช่นกันเพราะเพียงพวกเราทุ่มเทเต็มที่เช่นนี้ก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรือ อากาศในค่ำคืนฤดูร้อนเย็นสบายเฉินซิงเอนกายพักผ่อนอยู่บนตั่งด้านนอกเรือนเซียวซานอยู่ด้านนอกหลับไปแล้วนอนหลับไปแล้วเฉินซิงมองดูณทางช้างเผือกหน้าปลายขอบฟ้ายามราตรีอดคิดไม่ได้ว่า หากดาวชันษาต้องจากไปจริงๆในสักวันอย่างนั้นอีกฝ่ายจะกลับไปอยู่บนท้องฟ้าหรือไม่หรือกลายเป็นดาวสักดวงบนนั้นเขารู้ว่าก่อนจากมาแววตาเซียงซู่ต้องการบอกอะไรสิ่งที่ข้าทำลงไปทั้งหมดก็เพื่อให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไป เฉินซิงเฝ้ามองทางช้างเผือกพลางเอ่ยพึมพำตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้ข้าไม่เคยอาลัยอาวรณ์ชีวิตเช่นนี้มาก่อนข้าโกหกเขาเสียวสารข้าไม่เคยบอกเขาว่าสุดท้ายแล้วข้าต้องจากไปอยู่ดีเฉินซิงหลับตาลงยังมีอีกหลายเรื่องราวที่เขายังขบคิดไม่แตกทั้งเรื่องเสียงที่เคยพูดกับเขาในความฝันและเรื่องที่ตามหลักแล้วดาวชันษาต้องรออีก1 ปีกว่าจนเขาอายุครบ20ถึงค่อยจากไปนั่นหมายความว่าเขาจะมีทางตายก่อนอายุครบ20 ปีจึงอาจพูดได้ว่าถึงเกิดสงครามขึ้นในยามนี้ไม่ว่าอย่างไรเฉินซิงก็จะมีชีวิตรอดต่อไป เซียงซู่ไม่ต้องรู้สิ่งใดมาเฉินซิงเริ่มสงสัย ทว่าไม่นานนักก็ปล่อยให้หลับไป ท่ามกลางสายลมโชยเฉยพัดเย็นของคิมหันฤดูครั้งตื่นขึ้นมาในยามเช้าตรู่ของวันใหม่ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนอุ้มเข้ามา เหล่าคนในคณะทูตตื่นกันได้พักใหญ่จึงมาล้างหน้าบ้วนปากเสี่ยอันตรวจตราผู้ใต้บังคับบัญชาเหมือนปกติจนซิงเห็นท่าทางเขาและอดเอ่ยไม่ได้ว่าศิษย์พี่เก่งจริงๆในเวลาเช่นนี้ยังสุขุมลุ่มลึก เสี่ยอันลากเฉินซิงมาอีกด้านก่อนกระซิบบอกตามตรงนะศิษย์น้องตอนนี้ข้าตื่นเต้นจนจะเป็นตะคริวแล้วเฉินซิงก็ เฝิงเซียนจินที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยสาวเท้าเข้ามาเจอเบาะแสของหวังจื่อเย่แล้ว ทุกคนตึงเครียดขึ้นทันทีพวกเขารวมตัวกันอย่างห้องโถงฟังข่าวที่เฝิงเซียนจินได้รับมาเฝิงเซียนจินกางแผนที่ออกแล้วชี้เส้นทางสายหนึ่งชาวฮั่นคนหนึ่งขับรถม้าผ่านหุบเขาหลงเหมินมาถึงประตูเมืองทางทิศตะวันตกเมื่อคืนนี้เขาแซงจดหมายเขียนด้วยลายมือฟูเจียนเข้าพระราชวังไปในรถม้าอาจมีคนอื่น ต้องเป็นหวังจือเยี่ยแน่จนจึงถามรถม้าคันนั้นคันใหญ่แค่ไหนเฝิงเซียนจินอธิบายลักษณะนั้นเป็นเพียงรถม้าธรรมดาเท่านั้นเซี่ยอันกล่าวทำตามแผนการเดิมถึงเวลานั้นค่อยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ทุกคนเตรียมออกเดินทางได้ หลังกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยเฉินซิงที่เปลี่ยนมาใส่ชุดของสำนักปราบมารยืนข้างกายเซียงซู่ซึ่งกำลังยืนเหม่ออยู่กลางลานเซียงซู่กลับมาสวมชุดชาวนอกด่านสีครามปักลายสัญลักษณ์เทพประจำชน16เผ่า สะพายกระบี่นิ่งดุจภูผาบนแผ่นหลัง เจ้าไปเอาชุดมาจากไหนเฉินซิงอดถามยิ้มยิ้มไม่ได้ว่าซือมกคุณสั่งคนนำมาให้เมื่อคืนเซียงซู่ตอบคล้ายกับชุดประมุขใหญ่ในยามแรกเจอแต่ต่างกันตรงที่ไม่มีแหวนรัตนชาติอันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจผู้ปกครองพันธมิตรพื้นดินใต้ปกครองอำนาจทางทหารเทพแห่งการเลี้ยงสัตว์และเทพแห่งภูเขาตรงข้างเอวก็ไม่ได้ห้อยเขี้ยวหยกไว้เจ้ากำลังคิดสิ่งใดอยู่หรือเฉินซิงถามอีก กำลังคิดว่าข้าทำตามที่เจ้าต้องการทุกอย่างแล้วเซี่ยงซู่เอ่ยยามนี้ข้าบอกสิ่งที่ข้าต้องการได้แล้วเฉินซิงกล่าวตอบเจ้าต้องการสิ่งใดหรือสายลมฤดูร้อนพัดผ่านต้นไม้ในลานส่งเสียงซู่ซ่าต้นไม้ที่ไหวเอ็นทาบทับบนร่างพวกเขาราวกับฝนดาวตกหลังจากวันนี้ไปเซี่ยงซู่ครุ่นคิดหากกำจัดหวังจือเยี่ยได้สำเร็จแล้วเจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าต้องไปกับข้า เฉินซิงถามกลับว่าแล้วซูโหยวเล่าจัดการอย่างไรดูท่าทางเฉินซิงแล้วบนศีรษะเซี่ยงซู่แทบจะผุดเส้นเลือดปูดโปนเขาเอ่ยเจ้าถือว่าข้าถือว่าข้าถือว่าเจ้าอะไรเฉินซิงย้อนถามด้วยสีหน้าไม่เข้าใจไว้ค่อยจัดการทีหลังเซี่ยงซู่พยายามสงบจิตสงบใจยังไม่ทันเจรจาเขาจะทุกคนฟังตัวเองก่อนไม่ได้ทีหลังหรือเฉินซิงหัวใจกระตุกจะต้องมีวิธีเซี่ยงซู่กล่าวเจ้าไม่ได้อยากท่องเที่ยวไปทั่วแผ่นดินเสินเจ๋อหรอกหรือ หลังกำจัดหวังจือเยี่ยได้แล้วพักผ่อนชั่วคราวไม่ได้หรือไง ทันใดนั้นเฉินซิงพลางหัวเราะออกมาเขาหันหน้ามองแสงเงาลุบโรของต้นไม้ภายในลานก่อนเอ่ยว่าและพวกเรามาทำเช่นนั้นกันอยู่หรือ เซี่ยงซู่ตะลึงงันเฉินซิงพูดต่อความจริงแล้วทุกวันได้อยู่ร่วมกับเจ้าข้ามีความสุขมากและพวกเราเดินทางไปด้วยกันมาตั้งหลายที่แล้วเซี่ยงซู่เงียบไปไม่พูดจาตอนนั้นเองผู้ส่งสารชาวเทเลอร์นำเข็มกลัดมังกรทองเดินเข้ามาเอ่ยว่านี่คือเข็มกลัดที่มุกใหญ่ซือหมวคุณส่งมาให้ท่านซูหลีคงประดับไว้ขอรับเฉินซิงรู้ว่านี่คือสัญลักษณ์เทพประจำเผ่าของชาวเทเลอร์เพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้เซี่ยงซู่ออกจากตำแหน่งประมุขใหญ่แล้วแต่เขายังคงเป็นความภาคภูมิใจของชาวเทเลอร์ดังนั้นเขาจึงรับมาแล้วกลัดเข็มกลัดนั้นให้เซี่ยงซู่ ไปกันเถอะเฉินซิงเป็นฝ่ายจับมือของเซี่ยงซู่จุงออกจากที่พักไปการเจรจาจัดขึ้นบนที่ราบแม่น้ำอิสุยทางเหนือของเมืองลั่วหยางฟูเจียนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของสถานที่จึงยึดตามธรรมเนียมปฏิบัติของพื้นที่ทางเหนือและสีเหลียงจะตั้งโรงประชุมขนาดมโหฬารบนที่ราบกว้างใหญ่บูชาฟ้าด้วยสัตว์มงคล3ชนิดปูพรมทองจัดเตรียมถ้วยหยกอาจารย์ทองคำไว้ ว่าผู้เป็นทานอย่างฟูเจียนกลับไม่ได้มารอต้อนรับฝ่ายต่างๆที่เซี่ยงซู่เชิญมาแต่เพิ่งขึ้นรถมาพร้อมมู่หลงชงตอนสายดง ก่อนหน้านี้ <coughs> ฟูเจียนถูกเซี่ยงซู่ปฏิเสธนัดมาหลายครั้งในที่สุดโอรสสวรรค์ผู้นี้ตระหนักได้ว่าคราวนี้อดีตประมุขใหญ่ผู้นี้เอาจริงเดิมเขาเคยคิดว่าหลังซูหลีเหวินตายไปไม่ว่าอย่างไรผู้สืบทอดตำแหน่งประมุขใหญ่แห่งแดนซื่อเลอตระกูลซูหลีที่สนิทสนมใกล้ชิดกับตระกูลฟู่มาหลายรุ่นก็อาจยืนอยู่ฝั่งเดียวกับเขา ฟูเจียนไม่เข้าใจจริงๆว่าเหตุใดซูหลีคงถึงคัดค้านหัวชนฝาเช่นนี้แม้การเจรจานี้ชาวฮั่นเป็นฝ่ายเสนอแต่ในความเป็นจริงแล้วลำพังแค่กำลังของชาวฮั่นจะทำอะไรเขาได้คนเหล่านี้เป็นดั่งปลาส่วนเขานั้นเป็นมีดแล่ปลาแค่เมืองเจี้ยนคังเพียงเขาดิดนิ้วเปราะเดียวก็พังพินาศได้ฟูเจียนซึ่งครอบครองฐานม้านับล้านในมือจะเห็นมดปลวกเช่นซือมาเหยาอยู่ในสายตาได้อย่างไร ก่อนออกเดินทางมาเมืองลั่วหยางฟูเจียนนั่งอยู่บนรถม้ากุมมือของมู่หรงชงไว้ขณะเอ่ยเราคิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่าทำสิ่งใดล่วงเกินสู่หลีคงมู่หรงชงไม่ได้ชักมือหนีเพียงหันมองดูม่านหน้าต่างเงียบๆผู้เจียนกล่าวต่อเหตุใดต้องช่วยชาวฮั่นด้วยเรารู้ว่าเขามีสายเลือดชาวฮั่นครึ่งหนึ่งแต่เขานับเป็นชาวที่เลิศตัวจริงผู้หนึ่ง มู่หรงเชิงเอ่ยเรียบเฉยว่าเพราะเขาชอบชาวฮั่นนามว่าเฉินซิงผู้เจียนยิ้มกล่าวคนที่เยียนเอ๋อสนใจนะเหรอเจ้าเด็กผู้นี้ไม่ธรรมดาจริงๆก็เรื่องใหญ่โตขนาดนี้ที่แท้ต้นเหตุก็เป็นเพราะเขาจะว่าไปแล้วอาจดูเหมือนเหลวไหลถ้าเกิดเรื่องกับเจ้าเราเองก็ใช่ว่าจะไม่เข้าใจสู่หลีคงมู่หรงชงไม่ได้ต่อคำเขาย่อมฟังความหมายแฝงในคำพูดของฟูเจียนออกหัวคิ้วเขาขมวดเข้าหากันเขาหันมองหน้าฟูเจียนด้วยแววตาสับสนฟูเจียนโน้มตัวเข้าหาแตะจมูกโด่งลงบนแก้มหน้าผากของมู่หรงชงจากนั้นผละใบหน้าออกไม่เอ่ยสิ่งใดอีก เมื่อคณะทูตชาวจิ้นมาถึงภายในโถงประชุมมีคนนั่งอยู่เกือบเต็มแล้วหรือเพียงตำแหน่งประธานที่ยังว่างอยู่จนเฉินซิงกับเซี่ยอันเดินเข้ามาทุกคนจึงพากันลุกขึ้นก้มหน้าให้พวกเขา เซี่ยอันรู้ว่าทุกคนก้มหน้าให้เซียงซู่จึงเบี่ยงกายไปอีกทางซือโมคุนคารวะเป็นคนแรกตามมาด้วยราชาแห่งเกาเกาหลีพร้อมด้วยเหล่าบัณฑิต ลัทธิหรูเซียงซู่คารวะกลับตามธรรมเนียมของพันธมิตรซื่อเล่อพวกเขาทยอยนั่งลงโดยไม่ได้พูดคุยสิ่งใด <coughs> โอ้ย ลมขึ้น ซือโมกุลทักทายเฉินซิงทั้งสองเคยพบกันที่แดนซือเลอเฉินซิงทักทายกลับด้วยรอยยิ้ม จากนั้นหันมองไปทางชาวเกาหลีผู้นำเป็นชายหนุ่มตาชั้นเดียวร่างผายผอมสูงนิ้วเรียวยาวสมเกราะของราชาอายุน่าจะไล่เลี่ยกับทั่วไปเหยียนคงเป็นพระราชาเซียวโซรินเป็นแน่พระราชาเซียวโซรินเห็นเฉินซิงมองมาก็เอ่ยขึ้นไม่พบกันเกือบปียังจำข้าได้หรือไม่ เฉินซิงแปลกใจที่ชาวเกาหลีพูดภาษาฮั่นได้อย่างคล่องแคล่วแต่ตรองดูอีกทีหลังจากยุคฮั่นเป็นต้นมาลัทธิหรูกลายเป็นที่ยกย่องของผู้คนทั้งแผ่นดินเซินโจวที่เกาหลีก็มีการจัดตั้งสถานศึกษาบ่มเพาะบัณฑิตลัทธิหรูเช่นกันพวกเขาจึงเคารพชาวฮั่นอย่างยิ่งเฉินซิงถามพร้อมรอยยิ้มพวกเราเคยพบกันด้วยเหรอบัณฑิตผู้หนึ่งเอ่ยขึ้น ตอนท่านออกจากเมืองฟิงหรังผู้ที่นำทัพสกัดหลังไอ้พวกท่านก็คือฝ่าบาทเฉินซิงเข้าใจในทันทีพระราชาเซียวจรินเอ่ยเย้าเดี๋ยวเจ้าอย่าได้เรียกสายฟ้ามาเชียวทุกคนยังอยากรอดชีวิตกลับไป ทุกคนต่างเราะร่าเสียอันด้วยความตกตะลึงศิษย์น้องเจ้าเรียกสายฟ้าได้หรือแค่โชคดีเท่านั้นเฉินซิงหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกรีบเปลี่ยนเรื่องคุยเถอะ ทั่วบริเวณเงียบงันพักหนึ่ง เฉินซิงเงยหน้ามองดูท้องฟ้านี่ก็สายแล้วแต่ฟูเจียนยังมาไม่ถึงหากแค่ต้องการวางอำนาจอย่างพอว่าจะกลัวก็แต่ฟูเจียนลอบกระทำการบางอย่างเวลานี้รอบโรงประชุมถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนาเกรงว่าอีกเดี๋ยวหากเกินการปะทะกันต้องชุลมุนวุ่นวายมากเป็นแน่ ทว่าในเมื่อซิงสู้กับซี่อันวางแผนกันมาแล้วเขาได้แต่เชื่อมั่นในความสามารถของทั้งสอง ยามนี้เองพระราชาเซียวสลินเอ่ยขึ้นสู่รีคงเหตุใดเจ้าถึงสละตำแหน่งประมุขใหญ่เล่าเจ้าไปถึงนักรบอันดับหนึ่งในแต่ล่ายังไม่พอหรือยังคิดจะเรียนวิชาเรียกสายฟ้าจากชาวฮั่นเพิ่มหรืออย่างไร ฉันจึงคิดในใจคนพูดมากมาอีกคนละหากเจ้าไม่ใช่พระราชาคงถูกเซียงสู้ด่าเปิงไปแล้วทว่าเซียงสู้ไม่ไว้หน้าแต่ยังไงเขาเอ่ยเย็นชาเกาซิฟูเหตุใดเจ้ายังพูดพร่ำไร้สาระเหมือนเดิมไม่มีผิดอยากสู้กันอีกตั้งใช่หรือไม่ ทุกคนพลันระเบิดเสียงหัวเราะซือโมคุณพูดหยอกยังจำวันที่ซิวฟู่อยู่แดนซื่อเลอได้หากพูดถึงทักษะยิงธนูไว้เสร็จจากนี้พวกเจ้าสองคนลองไปประลองกันดูพระราชาเซียวซือดินร้องครั้งก่อนยังไม่รู้ผลชนะแพ้ชนะหากสู้มือเปล่าสุริคงคงไม่มีทางชนะได้แต่ประลองทักษะยิงธนูแล้ว เสี่ยอันเอ่ยอย่างสนใจได้ยินมานานว่าฝ่าบาทเป็นมูธนูฟ้าประทานช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนักพระราชาเซียวโซลินประสานมือกล่าวตอบข้าเองเลื่อมใสคำสอนจากสำนักต่างๆของเจ้าฮั่นมากเช่นกันความปรารถนาสูงสุดในชีวิตของข้าคือไปยังเมืองเจี้ยนคังศึกษาเรียนรู้จากพวกเจ้า เสี่ยอันเอ่ยทันใดเช่นนั้นข้าน้อยขอเป็นตัวแทนฝ่าบาทซือหมาเหยาเรียนเชิญท่านวันหลังต้องมาให้ได้นะพะยะค่ะข้าต้องขอบคุณต้าจิ้นด้วยพระราชาเซียวสุรินกล่าวตอบที่ให้คนหนุ่มสาวของพวกเราได้เข้าไปศึกษาในดินแดนเจียงนานเจ้าดูสิ ถึงแม้ พวกเรามาจากหลายหนหลายแห่งหลายหนแห่งแตกต่างกัน ทว่ากลับใช้ภาษาฮั่นพูดคุยกันได้นี่สิ่งนี้แสดงเห็นถึงความเจริญของชาวฮั่นเสี่ยอันเอ่ยด้วยรอยยิ้มเราเองก็มีหลายสิ่งให้ต้องศึกษาจากเกาโกหรีเช่นกันว่าเมื่อไหร่พวกเราก็ไม่ควรย่ำอยู่กับที่ ซึ่งสู้ฟังจนนี้ก็หันไปสบสายตาให้ซือโมกุล บอกเป็นในๆว่าเจ้าดูสิคนอื่นกำลังทำสิ่งใดกันอยู่ซือโมกุลขบคิดชั่วครู่ก็พยักหน้า พระราชาเซียวสลิงกล่าวถ่อมตนเสียอันเอ่ยรับโซหมูกุลซือหมูกุลพรันเอ่ยต่อคันรับจดหมายจากประมุขใหญ่ซูหรีพวกข้าเร่งเดินทางทั้งวันทั้งคืนความขัดแย้งระหว่างฟูเจียนกับพวกเจ้าทางใต้อาจเป็นเรื่องของพวกข้าแต่จากสถานการณ์ปัจจุบันเรื่องบางเรื่องเมื่อผู้ใดล้วนอาจปล่อยผ่าน เสียอันรีบเอ่ยขอบคุณเฉินซิงเดาว่าบางทีเซี่ยงสู้อาจเขียนบรรยายถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับแดนจงหยวนลงในจดหมายชาวพันธมิตรซื่อเลิศซึ่งเชื่อมั่นในตัวเซี่ยงสู้ย่อมเชื่อคำเขาโดยไร้กังขาการตัดสินใจเคลื่อนทัพมาในที่สุดเหมือนที่เซี่ยงสู้เคยกล่าวไว้ นี่ไม่ใช่เรื่องของเขาเพียงคนเดียวแต่ว่าเป็นภัยพิบัติของทั้งแผ่นดินเซินโจวผู้ปกครองควรรู้ว่าสิ่งใดควรทำและสิ่งใดไม่ควรทำพระราชาเซียวสิรินกล่าวสองแคว้นสู้รบต้องเป็นไปอย่างเป็นธรรมหลังจากฟังเรื่องราวเกิดขึ้นในแดนซือเลอจากท่านประมุขใหญ่ซือโมคุนข้าเห็นด้วยกับจุดนี้ ราชาเผ่าตีรถสวรรค์แห่งใต้ล่าเจ้าแดนเหนือผู้ครองแผ่นดินเซินโจวนักรบผู้กล้าอันดับหนึ่งแห่งแดนในด่านฝ่าบาทฟูเจียนเสด็จเสียงประกาศยาวเหยียดดังจากด้านนอกโถงประชุมแม้เฉินซิงไม่อยากเหน็บแนมฟูเจียนแต่คราวนี้ทนคันปากไม่ไหวจริงต้องเอ่ยล้อหากไม่รู้จักเขาฟังแค่คำประกาศยาวเป็นพรวนขนาดนั้นคิดว่าคงมากัน5 คนฉับพลันทุกคนในโรงประชุมระเบิดเสียงร้องพร้อมกันเสียงสู้อดกั้นอยู่นานในสุดก็อดรนทนไม่ได้หลุดขำพรืดฟูเจียนเดินนำมู่หลงชงก็เฮเหลียนซุ่งเข้ามาจึงรับการต้อนรับเป็นเสียงหัวเราะฟูเจียนก็ คนทั้งหมดไม่ได้ลุกขึ้นยืนเพียงก็ได้อย่างเรียบง่ายทั้งยังนั่งอยู่เดิมเดิมทีฟูเจียนคิดว่าเมื่อเขาเข้ามาถึงทุกคนนี้จะอยู่ในอาการเคร่งขรึมจริงจังคิดไม่ถึงว่าบรรยากาศกลับเหมือนกำลังพูดคุยเรื่องขำขันท่านนั้นเขาไม่รู้ต้องเอ่ยบางจึงกล่าวว่าเรามาสายแล้ว จบตอน